สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมนะครับ มาพบเจอกันนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับวันนี้นะครับแม่ๆครับผม กับบรรยากาศฝนตกโปรยๆนะครับวันนี้นะครับ น้องออมสินมานอนเล่นนะครับผมกลางสายฝนนะครับผมมาดูนะครับเมื่อ เมื่อออมสินเจอฝนนะครับเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับ ยกล้อหลังแล้วนะครับผมตอนนี้ดำยกล้อหลังแล้วนะครับ <laughs> อ่านะครับผม ออมสินเจอฝนจะห้าวขนาดไหนนะครับผมมาชมกันนะครับผม เอาแล้วเอาไถแล้วอู้งัดแล้วครับงัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วครับโอ้โหตอนนี้ครับ ดูนะครับพาแม่ๆนะครับมาชมความน่ารักนะครับท่ามกลางสายฝนรินรินรินนะครับ นี่ ท่ามกลางสายฝนรินรินนะครับออมสินมาเจอฝนแล้วออมสินจะเป็นยังไงนะครับผม ไอ เอาเอาเอาไปงัดอะไรของพ่อนั่นเอาเอาเอา มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ เกือบจะชุบแป้งทอดได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ท่ามกลางสายฝนรินรินปรอยๆนะครับผ่านแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาดูนะครับ ความน่ารักนะครับของน้องๆนะครับผมเนี่ยตอนนี้นะครับน้องออมสินก็นะครับ ได้ชุบแป้งแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ แค่ลงกระทะนะครับ <laughs> ตอนนี้โตโต้ก็กินน้ำเล่นน้ำแล้วครับตอนนี้ป้าได้ป้าป้า เอ้ออมสินเอ้ย บรรยากาศหลังฝนตกนะครับผมพี่ออมสินก็นะครับ เกลือกิ้งตะบัดตะบิ้งสะบัดก้นสะบัดหน้านะครับผม <laughs> ก็ดีใจนะครับนั่นที่เเห็นน้องเล่นอย่างมีความสุขนะครับผมนะครับ นี่นี่อันนี้ก็ทรายที่พี่ เอฟ ซี สนับสนุนเข้ามานะครับตอนนี้ก็ เออหายไปแล้วครับผม <laughs> หายราบเป็นนักลองไปแล้ว ก็พาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาชมความรักความสดใสนะครับนี่ มาชมความน่ารักความสดใสของนะครับพี่ออมสินนะครับในวันนี้นะครับผม พี่ออมสินก็นะครับเป็นลูกของแม่แพรเนาะนะครับแม่แพรครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับผม ก็บอกให้แม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมทุกคนทุกท่านได้รู้นะครับ ตอนนี้น้องก็นะครับเล่นทรายเด้อนะครับเล่นทรายนี่ หลังจากฝนตกครับก็จะสีคันๆนะครับโอ้ยคันตูดโอ้ยโอ้ย สายตูดโอ้ย โอ้ยสายตูดโอ้ย <laughs> อาการมันเป็นยังไงบอกพ่อสิ อาการมันเป็นยังไงบอกพ่อสิ เอา เอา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 เห็นแต่ดากแล้ววันนี้เอา ไถแล้วครับพี่น้องครับไถแล้วครับ ไถแล้วครับผม นะครับเออนี่ก็เป็นความสุขของเขานะครับนี่ความสุขของเขาเลย นะครับหลังจากที่นะครับ อาบน้ำฝนนะครับแล้วก็ได้มาคลุกทราย <laughs> เห็นยังกัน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  ตอนนี้ก็นะครับ จะเอาเหล็กพ่อไปเล่นแล้วนะครับผม พาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมารับชมนะครับผม บรรยากาศหลังฝนตกนะครับมาดูว่าน้องๆจะคันขนาดไหนนะครับผม ไหนไหนบอกพ่อซิมันเป็นยังไงฮะ เป็นยังไงบอกพ่อซิอาการเป็นยังไงครับ ฮะห้าวจังเลยวันนี้นะ นู่นน้องทุ่งกุลาอยากเล่นด้วยแล้วนู่น เป็นยังไงครับอาการเป็นยังไงครับบอกพ่อหน่อยไหนไหนไหน มาคุยกันหน่อยไหนไหน ยังไม่พ่อจับนะครับ เดินหนีนะครับ มาคุยกันหน่อยสิอาการเป็นยังไง อืมมันเป็นยังไงครับเฮ้ย เป็นยังไงครับมันคันตูดเหรอครับคันตูดเหรอลูกมันเป็นยังไงโอ้ย โอ้ยถูตูดโอ้ยถูตูดครับถูตูดครับผม โอ้ยกิ่งเกือกแล้วเอ้ากิ่งเกือกแล้วครับผมพี่น้อง นะครับวันนี้ก็พาแม่ๆนะครับทุกคนทุกท่านมารับชมนะครับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับมาชมความน่ารักความสดใสของน้องช้างนะครับ ของครอบครัวพังออมสินนะครับโอ้ยยกล้อแล้วโอ้ย โอ้แทงครับแทงอู้คันคัน ไถไถถูถูไถไถถูถูเอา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  เอาละครับทำลายแล้วครับทำลายโซ่แล้วครับตอนนี้ครับดูดู ดูดูสิไปใส่สิไปใส่ เฮ้ ออมสินบอกว่าพ่อกองไฟมันเล็กไป <laughs> จะเล็กยังไงลูกลูกเล่นจนเรียบเป็นหน้ากองแล้วนี่ <laughs> นี่นะครับหลังจากฝนตกเขาก็จะคันๆนะครับเขาก็จะถูกิ้งเกลือกทรายอย่างนี้นะครับผม เล่นนะครับดูสีหน้าน้องครับมีความสุขนะครับผม หลังจากที่นะครับฝนตกเย็นสบายแล้วนะครับผมก็ได้มาเล่น ทรายเกลือกิ้งกับทรายนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ น้องๆด้วยนะครับผมครอบครัวพังออมสินเด้อนะครับออมสินมานี่เลยลูกเร็ว ออมสิน มามามา มามากินกล้วยกินกล้วยเร็ว กล้วยเร็ว กล้วยเร็ว เอ้ย เออได้ยินกล้วยว่าไดเลยหันมาครับเลยเอาสวัสดีจ้าสวยๆ เสียงเร็ว จ้าสวยๆก่อนนะเสียง จ้า ฝากติดตามหนูด้วยนะครับขอบคุณค่าก่อนเสียง จ้านะครับก็ฝากแม่ๆไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพังออมสินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขวัญไก่ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่าหน่อยสวย จ้า